วันนี้เราจะมาเล่นสูตรซุปพี่ม่วงบนบ้าน 12 กัน ก็ปล่อยปู่ไป walk ด้านขวานี้นะ ซึ่งเป้าหมาย target ของมันที่มันจะเก็บเนี่ยก็มีจะลงเครื่องจักรไปทางด้านขวานะเพื่อที่จะตัดทางไม่ให้ queen เนี่ยไหลไปทางด้านนั้นนะครับ เห็นไหมว่าถ้าหากเราเนี่ยรวมกันที่ตรงกลางเนี่ย king เนี่ยก็ตามทำหน้าที่ตัดทางด้านซ้าย แล้วก็เครื่องจักรทำหน้าที่ตัดทางด้านขวาให้เรานะ แล้ววันนี้คุณอยู่กับ JMC Channel นะครับ และในบ้าน 12 หลังนี้ที่เรามาตีนะครับ ในเกมนี้เนี่ยเราจะใช้ทหารซูเปอร์มาตีบ้างนะครับ นั่นก็คือ super bowler นะครับ แล้วก็ซูเปอร์ระเบิดนะครับใช้ถึง 2 การ boost ด้วยกันนะครับซูเปอร์ระเบิดเนี่ยก็เปิดกำแพงแน่นอนอยู่แล้ว และ super bowler นะครับก็เอามาตีนะครับผมเพราะว่า damage มันค่อนข้างแรงแล้วมันก็กระเด้งได้หลายครั้งนั่นเองนะ และก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ช่องทางการสนับสนุนอย่างอื่นของผมเนี่ยก็จะขึ้นไว้ที่ตามนี้เลยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปกันได้เลย โอเคมาที่บ้านแรกของเรานะครับ บ้านนี้เขาก็มีรูนะ แล้วก็เป็นบ้านทรงเพชรนะครับ ซึ่งรูเราเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับไอ้รูนั้นอ่ะ ผมจะลงธนูลงไปด้านนี้ก่อนนะครับ เพื่อไปเช็คกับดักเทสลาแต่ว่าไม่มีผมก็เลยลงเครื่องจักรต่อไปเลยนะ ส่วนด้านขวามือของเรานะครับ คุณก็จะเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ของปู่ในการ walk นั่นเอง นั่นแหละครับ ผมก็ปล่อยปู่ไป walk ด้านขวานี้นะ ซึ่งเป้าหมาย target ของมันที่มันจะเก็บเนี่ยก็มี ป้อมธนู2อันนั้น แล้วก็ป้อมปืน แล้วก็ ข้างๆนี่แหละเป็นที่ผลิตตังนั่นเองนะ คือเราต้องเก็บตรงนี้ให้ไวหน่อยนะ แต่ว่าสังเกตว่าปู่ผมเนี่ยเวลน้อยมากๆเลยแค่ 24 เองเท่านั้นนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดทุกคนอยากเล่นสูตรนี้ขอให้ปู่สักเวล30 นะ มันจะได้ตีแรงขึ้นอีกนิดนึงนิดนึงจริงๆนะครับ และก็ มันจะได้ไวขึ้นด้วยครับในการตัดทางถ้าเกิดมันตีแรงขึ้นนั่นแหละ โอเค แต่ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยลงปู่ไปนานแบบว่า walk นานจนเกินไปนะ มันก็จะเป็นแบบภาพที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือ มันเหลือทหารเยอะนะครับ แต่ว่าเราจะตีไม่ทันเวลานั่นเองนะ กลับมาที่กันที่บ้านหลักนะ ผมก็เปิดกำแพงไปตรงกลางนะ แล้วก็ใช้ baby ตัดข้างๆนี้ออกลง king ไปทางด้านซ้ายล่างจะพูดว่าอะไรด้านล่างแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะตัดมุมนั้นออกนะครับ แล้วผมจะใช้ queen เนี่ยดึงปู่มานะจังหวะนี้ครับเวลาเหลือประมาณ1นาที50แล้วนะ ตรงนี้ถือว่าน้อยมากๆนะครับ เราควรที่จะเริ่ม smash มันเนี่ยตั้งแต่ประมาณ2นาทีเลยนะ โอเค ตรงนี้ผมรอให้ปู่เก็บป้อมธนูออกนะครับ ผมจะได้ลึงมาเลยนะครับ โอเค แบบนี้เลย แล้วก็ Ice Golem นำหน้าไปนะครับ แล้วก็ super bowler หรือว่าพี่ม่วงของเรานั่นเองนะครับ ใช้ยาข้าง1ขวดไปเลยนะตรงนี้ และเราจะเข้าไปกันตรงนี้นะครับ ผมจะวางจัมป์ข้างในนู้นเลยนะเพราะว่าตรงนี้ผมก็จะเปิดกำแพงให้มันเข้าไปก่อนนะครับ แล้วผมไปวางจำด้านบนนู้นเลย จากนั้นเราก็ มีคิงเข้ามาเกี่ยวด้วยนิดนึงนะ ลงลากค่าหัวไปฆ่านิดนึงนะครับ ใช้ยาคลั่งอีก1ขวดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาเริ่มน้อยละต้องรีบคลั่งหน่อยต้องรีบเข้าไปหน่อยครับ เข้าไปด้านในเข้าไปด้านในโอเค พี่ม่วงเราเข้าไปด้านในเลยครับผมใช้ skill ใช้ยาคุ้มคลั่งหนึ่งแล้วก็ skill ปู่ไปเลยนะเพื่อที่จะปกป้องพี่ม่วงนะครับผมแช่ลาวาสายเดี่ยวนะครับแล้วก็ลงน้ำยาโครงกระดูกไปล่อลาวาสายเดี่ยวนั่นเองนะ โอเคตรงนี้ให้พี่ม่วงเราเก็บลาวาสายเดี่ยวออกก็จะโอเคมากแล้วนะครับ เหลือเวลาอยู่ประมาณ50วินะครับตรงนี้ เรายังมียาล่องหนอยู่1ขวดนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องใช้แล้วนะแล้วก็ยาแช่กับยาพิษเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคตรงนี้ทันเวลานะครับบ้านเขาค่อนข้างที่จะเป็นบ้านแบบ ชิดกันหน่อยนะครับไม่ได้แบบกระจายทั่วแบบบ้านไม่ใช่ทั่วแบบบ้านทั่วแมป มันก็เลยเก็บงานได้นะครับ บ้านต่อมาบ้านนี้สังเกตว่าเป็นทรงเพชรนะครับเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะ กว้างขนาดนี้นะครับถ้าเกิดเรา smash ช้านะผมบอกเลยไม่ทันเวลาแน่นอนนะครับโอเคมาดูกันว่าผมจะตียังไงสำหรับบ้านนี้นะ ผมเลือกมาเป็นเครื่องจักรเข้ามาทางด้านบ้านนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้จะให้เครื่องจักรตีบ้านหรอกนะ หรือทุกคนจะให้เครื่องจักรตีบ้านแล้วไปเข้าทางอื่นเนี่ยมันก็ย่อมได้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะใช้ queen เนี่ยเข้ามาชาร์จเลยนะครับ คือวิธีการเล่นเนี่ยมันสามารถเล่นได้หลายรูปแบบมากๆนะสำหรับสูตรนี้เนี่ยเราจะใช้มาเป็น queen charge เพื่อฟอร์มตัวก่อนก็ได้นะครับในตานี้ผมจะใช้ queen charge ให้ทุกคนได้ดูนะครับ โอเคผมเริ่มลง queen charge มานะตรงนี้ผมไม่ได้ตัดทางด้านบนนะครับทำให้ queen เราไหลขึ้นด้านบนนิดนึง ผมก็จะเริ่มลงแม่มดมาตัดทางช่วย queen นะครับแต่มันก็สายไปนิดนึงนะตรงนี้โอเคตรงนี้ผมจะใช้ queen เนี่ยเก็บบ้านนะเป้าหมายของ queen เราเลยเนี่ยคือเก็บบ้านนั่นเองนะครับ พอ queen เก็บบ้านเสร็จเนี่ยเราจะเริ่มลง smash นะ ตรงนี้ผมก็ลง Ice Golem มาด้านบนแล้วนะครับ ผมรอให้ queen เนี่ยเก็บป้อมไม่ใช่ป้อมที่ผลิตตังออกนะครับโอเคแบบนี้เลยโอ้แต่เหมือนจะมีซุปเปอร์พี่ม่วงเนี่ยหลุดออกไปด้านนอกตัวหนึ่งนะผมจะเปิดกำแพงให้มันเข้ามานะครับแล้วทีนี้มันต้องไหลรวมกันนะครับ เพื่อที่จะให้นางฟ้าเนี่ยฮิวเป็นหมู่ได้นะไม่งั้นเนี่ยมันแยกกันเนี่ยมันจะฮิวไม่ถูกแล้วเราจะเสียกำลังไปนะครับ โอเคตรงนี้ผมรีบวางจำนะครับแต่ว่าเหมือนจะวางจำได้แค่บางส่วนนะเพราะว่าพี่ม่วงเราหลุดออกไปข้างนอกอยู่นะ โอเคแต่ยังมีอยู่ข้างในอยู่บ้างนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ skill ปู่ไปเลยนะครับเพื่อที่จะปกป้องตรงกลางนะเราโดนทหาร clan ด้วยนะครับเป็นมังกรนะแต่ตรงนี้ผมมี skill ปู่อยู่นะผมก็เลยไม่ได้ใช้ยาพิษให้กับมังกรของเขาไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะผมตรงนี้ ส่วนตรงกลางเราเนี่ยสังเกตว่าพี่ม่วงเราเนี่ยมันหมดแล้วนะครับเพราะว่าส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับแล้วนางฟ้ามันก็แบ่งกันฮิวดูดิ นี่แหละครับถ้าเกิดมันไม่ไหลไปรวมกันนะมันจะไม่ดีตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรามี queen อยู่ตรงกลางนะครับผมคิดว่า ผมต้องล่องหนให้กับ queen นะเพราะว่า queen เราจะได้เก็บ queen เขาแล้วก็ช่วยเก็บ เศษของที่เหลือด้วยเพราะว่าถ้าเราปล่อย queen ตายแบบนี้เนี่ยเราจะขาด damage ไปด้วยนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถเลือกที่จะใช้ยาแช่ได้เลยนะแช่ให้กับป้อมธนูหรืออะไรก็ตามที่ยิง queen เราอยู่นะครับ แต่ตรงนี้ผมมี queen มี king เหลืออยู่ด้วยนะผมคิดว่าผมมั่นใจว่ามันค่อนข้างที่จะทันเวลานะครับเหลือ40กว่าวิเนี่ย และยาแช่ขวดนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วก็อีกขวดหนึ่งกับยาพิษเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เช่นเดียวกันนะสำหรับแบบบ้านนี้ โอเค โอ้ สังเกตว่าตอนแรกที่ผมเปิดด้วย queen เนี่ยแล้วได้บ้านมาค่อนข้างสวยเนาะระหว่างนั้นเนี่ยผมก็มาเจอบ้านฟรีก็เลยต้องตีสักหน่อยนะครับผมก็ไป จากนั้นก็ไม่รอช้ามาต่อกันที่บ้านถัดไปกันเลยนะอันนี้ก็จะเป็น ทรงเพชรนะครับเพราะว่าเขาบ้านไว้ด้านล่างนะผมก็จะทำแบบเดิมเลยนะครับสำหรับบ้านนี้บ้านที่เป็นทรงเพชรเนี่ยเราสามารถที่จะใช้สูตรแบบนี้ได้นะก็คือเอา queen ชาร์จบ้านก่อนจากนั้นน่ะค่อยปล่อยพวก smash ไปนะครับ บ้านนี้เขาก็จะจัดแปลกๆนิดนึงผมก็งงๆอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นบ้านวนนิดนึงนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เอาบ้านไว้ตรงกลางนะมันก็เลยไม่เป็นบ้านวนนะครับ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
คือตรงกลางเนี่ยเขาเอาหัวนกไว้นะครับแล้วก็มีปราสาทแคนอยู่ตรงกลางด้วยนะ ผมจะลงเครื่องจักรไปทางด้านขวานะครับเพื่อที่จะตัดทางไม่ให้ queen เนี่ยไหลไปทางด้านนั้นนะครับ โอเคตรงนี้ผมจะอุ๊ยโอ้โหนางฟ้าโดนลูกโป่งดำไปหนึ่งนะฮะ ต้องเสียไปเลยครับผม ใช้ยาข้างหนึ่งคนให้กับ queen นะตรงนี้มันจะอืดๆนิดนึงเราใช้ยาข้างไปเลยเพราะว่าเดี๋ยว queen เราเนี่ยต้องเจอกับ นั่นแหละเจอกับ king นะครับก็แช่ลาวาสายกับลาวาสายเดียวกับ king ไว้นะครับไม่งั้นเนี่ย queen เราตายแน่ ผมก็ให้ king เนี่ยเข้าไปด้านในแล้วก็ตัดทางนะครับจากเนี้ยเห็นไหมครับว่ามีร่องทางเดียวนะครับที่จะส่ง super bowler เราเข้าไปด้านในแล้วก็เราจะ smash เข้าตรงกลางนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเปิดกำแพงครั้งหนึ่งก่อนนะตรงนี้ Ice Golem แตกนะครับโอเคสวยเห็นไหมว่าถ้าหากเราเนี่ยรวมกันที่ตรงกลางนะครับ king เนี่ยก็ตามทำหน้าที่ตัดทางด้านซ้ายแล้วก็เครื่องจักรทำหน้าที่ตัดทางด้านขวาให้เรานะวางจำตรงกลางเลยนะเขามีทหาร clan คือเจ้ามังกรไฟฟ้านั่นเองนะแต่ไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะเรายังมี skill ปู่ด้วยแล้วเราใช้ยาพิษไปด้วยนะครับ มังกรไฟฟ้าเนี่ยก็จะ แทบจะไม่ได้ฉี่เราเลยกันทีเดียวเนี่ย
Surprise, motherfucker.
และยาข้างหนึ่งขวดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะ smash ให้มันไวๆหน่อยนะ เหลือเวลาอยู่1นาทีนะตรงนี้ถึงบอกเลยว่าชิลถึงขั้นชิลสุดๆไปเลยนะครับ แล้วยังมี skill queen เหลืออยู่แล้วก็ยังมียาแช่เหลืออยู่ด้วยนั่นเองและดูพี่ม่วงของเรา เพียบเลย เครื่องจักรยังไม่แตกออกมานะครับเราก็ควรจะให้เครื่องจักรแตกออกมาช่วยกับ พี่ม่วงเลยก็ได้นะ โอเคบ้านถัดมาเนี่ยก็เป็นทรงเพชรอีกแล้วนะครับไม่ยากเราก็จะลงเครื่องจักรเนี่ยไปตัดทางทางด้านบนนี้เหมือนเดิมนะครับ โดยที่บ้านนี้ก็ต้องระวังให้ดีนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดเครื่องจักรตัดทางไม่ดีนะครับเราต้องใช้คิงเข้าไปตัดทางด้วยนะ ตรงนี้ผมจะฟอร์มตัว queen เหมือนเดิมนะครับเอา queen มาตีก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> ปู่ผมมันตีช้านะเพราะว่าเนื่องจากเวลมันน้อยด้วยแหละเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนใช้ queen form ตัวก่อนนะทุกคนต้องแน่ใจว่าทุกคนคุม queen ได้ดีนะและไม่ให้ queen ไหลออกไปแบบว่าทางอื่นนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนางฟ้ามันจะไป heal queen หรือว่ามันอาจจะไป heal super bowler ของเราก็ได้คือมันเสี่ยงนะครับเราต้องการให้มันไปด้วยกันเพื่อที่มันจะ heal ด้วยกันไปเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็ตัดทางนะครับเพื่อที่จะให้ queen เข้าไปทางด้านในนะ โอเคได้แล้ว queen เข้าด้านในแล้วนะครับผมเปิดระเบิด1ตัวนะครับ Ice Golem Super Bowler ไปล่องหน queen นะครับเพราะว่าเราอาศัยเดียวฉีดอยู่เนาะ ตรงนี้นะครับเจ้าพี่ม่วงเราเนี่ยก็จะเคลียร์2อันนี้นะแล้วมันจะเป็นตัดทางเข้ามาด้านในแบบนี้เลย โอเค ยาข้างหนึ่งขวดให้เข้าไปนะครับ แบบนี้แหละค่อนข้างสวยเลย และก็ รอ smash บ้านนะครับใช้ยาข้างหนึ่งขวดแล้วก็จะใช้ skill ปู่ไปเลยเนาะไม่งั้นเนี่ย super bowler เราอาจจะโดนระเบิดจากบ้านได้ ด้านบนลาวาสายเดียวด้านบนนะครับผมลงกับดักโครงกระดูกไปนะน้ำยาโครงกระดูกไปแต่สังเกตว่ามันหมดแล้ว โอเค Ice Golem แตกตรงกลางนะครับตรงนี้ผมคิดว่าผมต้องใช้ยาข้างหนึ่งขวดไปให้กับซูเปอร์ม่วงเราเลยซูเปอร์ม่วงพี่ม่วงเรานั่นแหละเพื่อจะเคลียร์ลาวาไฟเดียวออกนะครับไม่งั้นเนี่ย damage ขาดแน่นอนนะ จังหวะนี้เราก็เหลือเครื่องจักรอยู่นะครับ เครื่องจักรเราก็โดนยิงอยู่จนแตกตัวไปด้านล่างเรามี queen อยู่นะพร้อมกับ skill นะครับ อ่าฮะ แล้วก็เก็บไปบ้านนี้เราอาจจะพลาดตรงนี้นิดนึงด้วยนะครับว่าปราสาท clan เขาอยู่ด้านนอกนะ ถ้าเกิดเขามีทหาร clan ที่เป็นแบบ พวกไททันอะไรเงี้ยเราอาจจะแพ้เลยนะครับคนก็อย่าพลาดแบบผมนะเพราะว่าทุกคนก็ต้องดูทหาร clan ดีๆด้วยนะว่าปราสาท clan เขาอยู่ตรงไหนตรงนี้เราพลาดได้หนึ่งเราไม่ได้มาเช็คตอนแรกนะครับ โอเคแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็ยังมีทหารอยู่บ้างส่วนพี่ม่วงเราก็ยังเหลืออยู่นะ พี่ม่วงเนี่ยถึกอยู่นะครับเพราะว่ามีนางฟ้าฮิวอยู่ และดูมันตีไกลมากนะ ปาหินไปเนี่ย 2-3 เด้งนะครับ แล้วก็เก็บไปบ้านนี้ เพลงมา
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and In my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสูตร Super Bowler Smash นะครับก็โน้ตไว้นิดนึงว่าปู่ก็ต้องเวลเยอะนิดนึงนะครับถ้าเกิดใช้ปู่ในการ walk นะครับหรือถ้าเกิดทุกคนใช้ Queen ในการ walk ก็ต้องแน่ใจหน่อยนะครับว่าทุกคนจะคุม Queen อยู่ไม่ให้มันไหลไปคนละทางกับ Super Bowler นะก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยล่ะ